Mr. Tom Channel ครับ วันนี้พาท่านผู้ชมมาที่ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระ มงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นะครับ หรือ รัชกาลที่ 6 ของเรานะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ อำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีนะครับ ตรงนี้เป็นกิโลเมตรที่ 6 พอดี นะตรงข้ามกับสถานีไฟฟ้าแรงสูงสัตหีบ 2 นะครับ ตอนนี้ก็อาจจะหนาแน่นไปด้วยรถยนต์นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวน เป็นเสียงของ รถยนต์นิดหนึ่งนะเดี๋ยว เราพาไปดูกันที่ พระบรมราชานุสาวรีย์เลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีเป็นประกาศนะครับ ว่ามีกฎระเบียบ อย่างไรบ้างนะครับ ก็ ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่เป็นหลักนะครับผม ในบริเวณนี้นะครับ ตอนเย็นๆก็จะมี ประชาชน มาออกกำลังกายนะครับ มาวิ่ง เล่นฟุตบอลบ้างนะครับ มาปั่นจักรยานบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจครับผมเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ ในบริเวณนี้ก็จะมี นกนะฮะโอ้โห มาอาศัยต้นไม้อยู่กันเยอะมากนะครับ ฮะ ตรงนี้ก็เป็น รูป มาอ่านประวัติตรงนี้กันนะครับ พระบรมราชานุสาวรีย์นี้สร้างขึ้นเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระมหากษัตริย์ผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ ต่อกองทัพเรือ และประชาชนในพื้นที่สัตหีบนะครับ บอกถึงวัน พระราชสมภพวันสวรรคตนะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์ว่า ทรงพระราชทานพื้นที่นี้นะครับ ให้ สัตหีบให้เป็นที่ดินทรงสงวนสำหรับปวงชนชาวไทย แล้วก็พระราชทานที่ดินให้แก่กองทัพเรือเพื่อเป็นฐานทัพเรือเมื่อปีพุทธศักราช 2465 ทางกองทัพเรือและประชาชนในพื้นที่สัตหีบก็สำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นจึงพร้อมใจกัน ประดิษฐาน พระบรมราชานุสาวรีย์นี้เฉลิมพระบรมราชกฤษฎา ภินิหารให้ไพศาลตราบ จิรัตติกาลนะครับ ตอนนี้ก็เปิดไฟละ สวยงามมากเลยนะฮะ บริเวณโดยรอบนะครับ มีสถานที่จอดรถด้านหลังนะครับ แล้วก็มีเป็น พระราชประวัติการพระราชทานที่ดินเขตทรงสงวนและพื้นที่ฐานทัพเรือนะครับ ก็สามารถมาอ่านได้นะครับตรงนี้ แล้วก็ข้างบน ผมอ่านไม่ค่อยเห็นนะ นกเพียบเลยฮะ เยอะมาก บริเวณทางด้านนู้นก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำ โอเคครับก็จบไปด้วยภาพสวยๆแล้วกันครับ วันนี้ Mr. Tom Channel ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ